ดีค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ วันนี้มาร่วมงานแสงแห่งพระบารมีนะคะ
อืม
มาในชุดของอาจารย์เผ่าลือชัยนะคะของเสื้อคำคูณก็เป็นงานที่เอ่อเอาผ้าไทยจากดีไซเนอร์เก่งๆ ชาวไทยหลาย ๆ ท่านมาก ๆ มาโชว์ ซึ่งวันนี้น่าจะเห็นได้ได้เลยว่ามีผ้าไทยหลายแบบมาก
อืม
ๆ ที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นไทยโบราณนะคะ แต่เราสามารถประยุกต์และใส่กับยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างแบบน่ารักแล้วก็สบายๆ มากๆเลยอย่างชุดของไทยวันนี้ค่ะ
อืมส่วนตัวเราชอบไทยแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบค่ะ เพราะว่าจริงๆ คุณแม่พายใส่ผ้าซิ่นอยู่ตลอด ใส่ผ้าไทยตลอด
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ได้มาใส่เอง แล้วก็รู้สึกว่าโหมันเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า แล้วก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของเมืองไทยจริงๆ ค่ะ
อืมส่วนตัวพายชอบส่วนไหนที่เป็นผ้าไทยบ้างอะคะ
เอ่อจะเป็นผ้าซิ่นจริงๆก็ชอบค่ะ เพราะว่าอย่างที่พายบอกคือคุณแม่พายใส่ตลอดพายก็เห็นแล้วก็โตมากับผ้าซิ่นตลอดเรารู้สึกว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการทอผ้าที่ไม่เหมือนกันลักษณะการทอผ้ามันก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็เป็นเสน่ห์ของแต่ละภาคของเมืองไทยไป ก็เป็นงานที่ทำให้ได้เห็นผ้าไทยหลายแบบมากๆและทำให้รู้ว่าเราสามารถใส่ผ้าไทยประยุกต์ได้โหหลากหลายมากๆเลยค่ะ
อย่าง อย่างวันนี้มีดีไซเนอร์หลายคนมาก ใช่ไหมที่แบบว่าได้เนรมิตชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ มีดีไซเนอร์มาหลายท่านมากๆ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้เจอทุกท่านเลยค่ะ แล้ววันนี้อย่างที่พายบอกคือได้ใส่ใส่ชุดของอาจารย์เผ่าด้วยสวยมากๆเลย
อืม
ตอนที่เดินอยู่จริง ๆ มีพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่นั่งชมอยู่อะค่ะ
อา
ก็บอกว่าแบบโหผืนนี้สวยมากแบบได้ยินเสียงตลอดเลย
<chuckles>
สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ ก็อยากให้เอ่อทุกคนสนใจผ้าไทยกันทุกวัยทุกเพศได้หมดเลยค่ะ
อืม อยากให้พายฝากงานนี้หน่อย
ค่ะ
มันจะมีเรื่อย
ค่ะก็
ๆ
ฝากงานแสงแห่งพระบารมีด้วยนะคะ ก็จะยังมีอยู่มาชมกันได้นะคะ ผ้าไทยอันล้ำค่าของประเทศไทยของเรา ยังใส่ได้ทันสมัยอยู่ตลอดค่ะ
อ่าพายล่าสุดไปตีกอล์ฟเป็นยังไงบ้างคะ
<chuckles>
สวีทมาก
<laughs> ดีค่ะดีก็เอ่อได้ไปพักผ่อนค่ะคือจริงๆช่วงนี้ถ่ายละครตลอดเลย แล้วก็พอมีช่วงว่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ไปเหมือนหายใจพักหายใจบ้าง
เรียกว่าเติมความหวานให้กันตลอดหรือเปล่า? <chuckles>
จริงๆก็ไม่ได้เติมความหวานหรอกค่ะ คือมันเหมือนเป็นอะไรที่มันสม่ำเสมอมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ได้ไปใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ก็เป็นสิ่งดีๆ
เออ
ใช
แล้วแบบพี่เจมส์อะค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นคนคลั่งรักแล้วเราอะคลั่งรักไหมใครคลั่งรักกว่ากัน
่ โอ้โฮอันนี้ยอมให้เขาแล้วกัน <laughs> แต่คือจริงๆมันก็ทั้งคู่ก็ได้นะคะ
เออ
เพราะว่าคืออยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขดีค่ะ เหมือนเป็นทั้งกำลังใจ เป็นทั้งความสุขให้กับกันและกัน
เห็นมีพี่ณเดชน์เข้ามาแซวด้วย
ใช่
เอ
<laughs> ใช่ๆตลกมากเขาพี่เจมส์เอาให้พายดูเหมือนกันว่าดูดิพี่ณเดชน์มาคอมเมนต์ด้วยตลกดีค่ะก็คือเราได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะหมายถึงว่ากับทั้งพี่ณเดชน์ด้วยพี่ย่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าเนี่ยก็จะคอยแซวกันตลอด
อ อา อื
ค่ะ
ช่วงนี้มันแตกต่างกับก่อนหน้านี้ไหมพายที่แบบว่าจากพี่ชายคนสนิทมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แตกต่างค่ะ เพราะว่าเราก็คือเหมือนขยับเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วมันก็ทำให้มันก็มีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นที่มันไม่ใช่แค่พี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้ขยับมาใกล้กันมากขึ้น
อืม เออ อืมเรามีเขินบ้างไหมเวลาเขาแบบหยอดความหวานให้เราหรืออะไรแบบนี้
ก็เขินนะคะก็เขินนะคะคือคือพอมันขยายความสัมพันธ์แล้วมันมันมีอะไรหลายอย่างที่เราแสดงออกต่อกันมากขึ้น
<chuckles> อืม
อย่างก็อย่างเป็นธรรมชาติของเราไปแล้วบางบาง moment มันก็มีแบบว่าเออน่ารักดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแอบเขินบ้างเออเพราะว่าคือพี่เจมส์เขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็
เออๆ
take care มากๆอยู่แล้วที่ทุกคนรู้แต่พอมาในฐานะของเราก็อาจจะมีความแบบพิเศษขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
มันจะต้องมีอะไรปรับปรุงเพิ่มเติมไหมคะสำหรับตัวเรา
จริงๆไม่ค่อยมีอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานมากๆเราได้เห็นในหลายๆด้านของกันและกันแล้วทั้งเรื่องทั้งในการเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยแล้วก็มันเลยทำให้เราไม่ได้ต้องปรับอะไรกันมากขนาดอาจจะมีแค่เรื่องของสถานะที่มันใกล้ชิดกันมันเปลี่ยนไปมากขึ้นตรงนี้ก็ก็อาจจะเป็นเอ่อการปรับเล็กๆน้อยๆเองค่ะแต่ว่าเรื่องความเข้าใจกันอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยได้ต้องปรับ
อย่างที่บอกว่าทั้งตัวเราแล้วก็พี่เขาคลั่งรักคลั่งรักยังไง <chuckles>
<laughs> คือพี่เจมส์เขาก็จะเป็นคนที่แบบคือปกติอะค่ะ take care อยู่แล้วอย่างอย่างช่วงที่อยู่กองตอนที่ยังไม่ได้แบบมีแบบการพัฒนาหรือว่าอะไรเงี้ยคือเขาก็จะคอยแบบว่าดูแลแบบไปรับไปส่งตอนที่พายเจ็บเท้าอะไรเงี้ยก็มีอย่างนั้นด้วยแล้วก็คอยแบบคอยบอกว่าเนี่ยต้องกินข้าวให้ครบมื้อนะน้ำหนักจะได้เพิ่มขึ้นเขาจะเป็นคน
เออ
take care อยู่แล้วแล้วก็พอพอมันพอมันมาเปลี่ยนสถานะ มันก็ตรงเนี้ยมันก็ทวีคูณมากขึ้นไปอีกอะค่ะความน่ารักของเขาตรงเนี้ยความอบอุ่นของเขาตรงเนี้ยมันก็มากขึ้นอีกมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออมันก็ก็ดีเหมือนกันน่ารักดีเหมือนกัน
เออเรียกว่าความใส่ใจตอนนี้ของเขาเต็มล้านเลยไหมคะสำหรับตัวเรา
หนูให้ล้านเลยค่ะ <laughs>
โอ๊ย แล้วอย่างโมเมนต์ตอนที่เขาขอเป็นแฟนเงี้ย เขา คือเขาขอต่อหน้าพ่อแม่เราเลยใช่ไหมคะตอนนั้น?
คือจริงๆอะเขาเขาก็มาบอกหนูก่อนอะค่ะมาบอกหนูก่อนแล้วก็แล้วทีเนี้ยก็จะรู้กันแค่อาหนูมีพี่อาที่รู้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอะอยากจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่เราเพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเขาจะเข้ามาดูแลเราอย่างใกล้ชิดมากขึ้นแล้วเขาก็เลยเหมือนยังยังไม่ได้พูดอะไรกับใครเท่าไรค่ะรอคือเขาไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่พายรู้จากสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากไปบอกด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยมาพูดออกสื่อแบบนี้ใช่เขาก็เลยไปไปบอกคุณพ่อคุณแม่หนู
เออ อืม อา อืม
แล้วก็ ซึ่งซึ่งมันก็เป็น moment ที่ที่ดีมากๆแล้วหนูก็ขอบคุณในความเป็นสุภาพบุรุษของเขามากๆเลยขอบขอบคุณเขามากๆจริงๆค่ะแล้วก็ก็เขินๆนิดนึงนะคะ
อืม
<chuckles> แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ happy ค่ะ
เขาคุณพ่อคุณแม่คือโอเคผู้ชายคนนี้คือดีอย่างเงี้ยป่ะ
คือจริงๆคือคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่ได้มาต้องมาเลือกว่าเออเราต้องคบคนแบบนี้นะไม่มีค่ะแต่ว่าเขาก็รู้สึกเฮ้ยเราโตแล้วเราเราก็เป็นชีวิตของเราอะอย่างเงี้ยแต่เขาก็ให้การ
เออ อืม
support เต็มที่เพราะพี่เจมส์เขาก็เป็นคนน่ารัก
ตอนที่เจมมาขอคุณพ่อคุณแม่ได้พูดอะไรบ้างไหมคะ
หมายถึงว่าใครใครพูด
คุณพ่อคุณแม่ได้พูดอะไรบ้างคะตอนที่เจมเจมมา
อ๋อ คืออย่างคุณแม่เขาก็จะความเป็นผู้หญิงนะคะก็จะแบบเออแบบยิ้มแย้มอะไรไปแต่คุณพ่อจะมีความผู้ชายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอย่ามาอย่างงี้ลูกสาวนะไม่ใช่อย่างนั้นคือคุณพ่อเขาจะแบบว่าเออฝากดูแลลูกสาวพ่อด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อ่า
moment น่ารักๆแบบ
โมเมนต์นั้นเรารู้สึกยังไงบ้างแบบว่าตอนที่คุณพ่อคุณแม่คุยกับเรา
ก็รู้สึกแปลกๆเขินๆเหมือนกันนะคะเพราะคือมันไม่เคยมีแบบว่าผู้ชายที่แบบว่าคือแบบเหมือนแค่ขยับความสัมพันธ์แล้วถึงขนาดว่าต้องมาบอกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
มันเป็น gesture ที่แบบโรแมนติกแล้วก็แบบน่ารักมากๆเลยอะค่ะ
พี่เจมมามีเก่งๆบ้างไหมคะตอนที่เราเห็น
ไม่เลยค่ะแต่แต่ว่าตอนที่เสร็จแล้วอะค่ะพายโทรไปหาเขาว่าเออเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าจริงๆแบบแอบแบบตื่นเต้นแต่ว่าเขาไม่แสดงออกเลยคือต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่เขาก็แบบว่า
อืม
แบบเรียบร้อยพูดแบบ แบบว่าพูดพูดแบบโอเคมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาตื่นเต้นมาก ค่ะ